จ้ะ นี่ก็สองดอกนะจ๊ะมีอีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ ค่ะหม้องนี้ก็ได้สามดอกนะจ๊ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ก็อีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ ก็ดอกบ่ใหญ่นะจ๊ะ เอาโลดมันบ่เป็นตาใหญ่นะ จ้า มื้อนี้พามาหาเห็ดเนาะจ้ะ หาเห็ดเผิ่งเบิ่งว่ามันสิมีบ่กะมาแต่เช้าเนาะจ้ะย้านบ่ทันคนเนาะจ้ะ เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นแล้ว มันก็เอาคักเนาะจ้ะ ก็คิดว่ามันสิเกิดเนาะจ้ะ เกิดอีหลี โอ้ย หอยเดือก็กินนะจ๊ะเบิ่งนี่หอยบ่ใหญ่ นี่ก็ดอกหนึ่งนะจ๊ะ นี่ก็ดอกหนึ่งนะจ๊ะ ไต่ๆพี่เนาะคันบ่เห็นก็ คันบ่เห็นก็สิเน่าถิ่มนะจ๊ะ นี่ก็อีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ ก็ดอกบานใหญ่นะจ๊ะ นี่ก็ดอกหนึ่งเนาะจ้ะ โอ้ย ดูเขาก็สิบ่ถึง พุ่นเนาะจ้ะดอกหนึ่ง มันยังบ่ทันได้ใหญ่นะจ้ะ ทันได้พอเอา
นี่ก็เป็นผลงานของมื้อนี้เนาะจ้ะ ก็บ่ได้หลายก็พอได้แกงจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าเขาเจ้าก็ไปเอาแล้วเมื่อวานไปหาขี้เก่าเพิ่นซื่อๆเนาะจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่อง ของเฮาได้มี กำลังใจเฮ็ด คลิปออกมาต่อไปนะจ้ะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงส่ำนี้สวัสดีจ้า